พลังงานเทวดาประจำตัวของคุณต้องการดึงดูดคุณมาเจอคลิปนี้ แล้ววันนี้ท่านจะสื่อสารผ่านคลิปนี้บอกคุณค่ะ วันนี้เราจะทำการสุ่มไพ่นะคะ ไพ่ใบที่หนึ่งเลยค่ะ ไพ่นะคะ ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงความสำเร็จภายใต้จิตใจของคุณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าคุณได้อธิษฐานจิตขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ แต่คุณก็มีความรู้สึกกลัว ความรู้สึกกังวลว่าจะได้หรือไม่ ว่าสิ่งนั้นจะเป็นจริงหรือไม่ เทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณฝากบอกว่า อะไรที่คุณตั้งจิตอธิษฐานขอพรแล้ว ขอให้คุณน่ะใส่ความเชื่อ เชื่อมั่นศรัทธา แต่ทุกอย่างมันมีเวลาของมันนะคะ ขอให้คุณนะคะปลดปล่อยความกลัว ปลดปล่อยความกังวล ปลดปล่อยพลังด้านมืดที่อยู่ในใจของคุณออกไป และขอให้คุณเชื่อมั่นศรัทธาในสิ่งที่ดี เลือกปฏิบัติธรรมในสิ่งที่ดี แล้วคุณจะได้สิ่งที่ดี เงินทองโชคลาภ